ค่ะสวัสดีท่าน ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ทางช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะ วันนี้นะคะ ให้พ่อควานนะคะ แกโซ่นะคะ แกปลอกของน้องอ ของพี่นครทองนะคะ เพื่อให้น้องอได้ขยับตัวแล้วก็ได้ผ่อนคลายขึ้นนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้พ่อควานจะพา ไปปลดโซ่นะครับ ให้น้องได้เดินขยับขยาย เพื่อลังจะยืดเส้นยืดสายครับ หลังจากที่ไม่ได้ถอดปลอกนานครับผม กลัวเส้นยึดนะครับ อาจจะเส้นยึดได้นะครับ พ่อควานก็จะถอดปลอก ตั้งแต่พี่ควานไปเรา ยัง ขี่ออกจาก นี่ ครั้งเดียวสองครั้งเองครับอ่า ก็ไม่ได้ขี่อีกเลยครับนานแล้วครับพ่อควานวันนี้พ่อควานก็จะมาปลด อ่าปลอกออกให้น้องได้เดินผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับผม เยอะเยอะเยอะ
ควานประจำไม่อยู่นะคะ พี่ควานไปดูแลคุณยายสายทองนะคะ คุณยายสายหยุดของเรา ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของพ่อควานนะคะ ที่ดูแลน้อง
เล่นมือเล่นมือเล่นมา มามา
วันก่อนเปลี่ยนโซ่ให้น้องแล้วนะคะ เปลี่ยนโซ่ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ
เล่นมา เล่นเออ
ต้องล็อกคอก่อนนะคะ
เล่นมา
ต้องล็อกคอล็อกคอ
เออ
เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราประมาทไม่ได้ พี่ควานประจำก็ล็อกคอนะคะ ล็อกคอเช่นกัน
เล่นมา
เพราะว่าตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ
เล่นมาเออ
ถึงแม้ว่าจะเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เล็กๆนะคะ เล็กๆเลย ก็ประมาทไม่ได้นะคะ
จินมาจินมาจินมา มา
โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้
บนสูงบนสวัสดีครับเนาะสวัสดีครับ บนสูงบน บนเออบนสวัสดีครับ
ดีครับก่อนเร็ว
เออบนสูงบน บน เออฮะ อ้อยติดปากอยู่ครับ
<laughs> ให้น้องทานอ้อยนะคะ ทานอาหารก็จะมีสับปะรดนะคะสับปะรดแล้วก็จะมีต้นอ้อย มีกล้วย แล้วก็จะมีหญ้านะคะที่เราออกไปหาให้น้องๆนะคะในช่วงเช้าในแต่ละวัน อากาศร้อนนะคะตอนนี้อากาศร้อน ธงไทยก็น่าจะร้อนนะคะ ธงไทยอยู่ด้านหน้านะคะปกติก็จะพาน้องออกมาเดินเล่นนะคะ ด้านหลังแล้วก็จะให้ธงไทยเล่นน้ำนะคะ บริเวณนี้ มาคลายร้อนเล่นดินเล่นโคลนนะคะ วันนี้ยังไม่เอาออกมานะคะธงไทย
ลงไป ใหญ่มากครับ
<laughs> สูงนะคะสูงแล้ว ตัวโตแล้ว ปีหน้าก็น่าจะตกมันแล้วนะคะ คิดว่านะคะคิดว่าน่าจะตกมันสิบปีนะคะตอนนี้อายุสิบปีแล้วโตเป็นหนุ่มแล้ว
สิบปีนะครับ หางสวยครับหางสวย เดินไป เฮ้ย
ไม่ค่อยได้พาออกเดินนะคะพี่นครทองหลังจากที่พี่ควานไม่อยู่นะคะควานจะประจำไม่อยู่ก็ไม่ค่อยได้พาออกเดินเท่าไหร่นะคะ แต่เดี๋ยวพี่ควานจะกลับมาแล้วนะคะให้พี่ควานมาช่วย มาช่วยตัดหญ้านะคะออกไปหาอาหารให้น้องๆเพราะว่าหลายชีวิตนะคะ มีหลายชีวิตเลย เราออกไปหาหญ้าให้เขาทุกๆวันก็ ออกไปช่วงเช้าๆ กลับมาก็ประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะบางวันก็เกือบเที่ยง วันไหนกลับมาเร็วก็ประมาณสิบ สิบ สิบโมงกว่านะคะ กลับมาก็ต้องมาทำความสะอาดนะคะ ที่พักให้น้องๆทั้งช้างทั้งม้าก็ใช้เวลานะคะเกือบจะบ่ายสองสามโมงนะคะกว่ากว่าจะเสร็จในแต่ละวัน ปลดแล้วนะคะให้น้องได้เดินบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคุณน้าชบาแก้วนะคะ คุณน้าชบาแก้ว โยกไปโยกมา ฝั่งนู้นก็จะเป็นกองดินของธงไทยนะคะ สไลเดอร์ของธงไทย แต่ว่าตอนนี้ ดินถล่มนะคะดินถล่มไม่ค่อยสไลเดอร์พังแล้ว ปกติจะให้น้องเล่นน้ำนะคะเล่นน้ำบริเวณนั้นกับคุณแม่นะคะ ให้พี่นครทองได้ทานอาหารนะคะแล้วก็ผ่อนคลายบ้างนะคะ
นาถ่ายที่นาก็ว่าว่าถ่ายคลิป
ปลดโซ่ให้น้อง
นาทีละทิศซอยเนาะ
เพียงหน่อยเร็วสวัสดีครับหน่อยเร็ว ไอ้เธอ
ครับหน่อยลูกเร็วครับดังๆครับหน่อย
ครับเร็ว
ครับ เชื่อไหมครับเร็วนะครับหน่อย ครับ
เคี้ยวอยู่นะคะ เคี้ยวอยู่
เชื่อไหม ครับเร็ว บุญสูงครับเร็วครับบุญครับหน่อย เออครับ ครับเร็ว ครับเชื่อ
เคี้ยวอ้อยอยู่นะคะ อืม
เออ
เคี้ยวอาหารอยู่ ส่วนมากจะให้เขาทานหญ้านะคะหญ้า สับปะรดจะไม่ค่อยให้ทานเท่าไหร่นะคะพี่นครทองทานเรื่อยๆทานส่วนน้อย อ้วนเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ช้างหนุ่มส่วนมากจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะคะตัวผู้ ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ